ไลเคนเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีความพิเศษอย่างมาก เกิดจากการพึ่งพากันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด คือตะไคร่และรา ตะไคร่สีเขียวรับหน้าที่ในการสังเคราะห์แสง ส่วนรามีหน้าที่ในการหาอาหารโดยการย่อยสลายสิ่งที่ยึดเกาะอยู่ เราไม่อาจทราบได้ว่าการผสมกลมเกลียวของสิ่งมีชีวิตทั้งสองนี้เริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ความลงตัวนี้ทำให้มันอยู่รอดได้จนปัจจุบัน แต่ทว่าในสภาพอากาศที่มีมลพิษอย่างในเมืองหลวง มันกลับไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ไลเคนจึงเปรียบเสมือนตัววัดคุณภาพอากาศให้เราได้อีกด้วย